ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้คุณอยู่เกม Black Clover M นะครับก็วันนี้นะครับผมมีอัปเดตเข้ามาใหม่เพียบเลยนะครับผมก็จะมีอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูกันเลยนะครับผม
พี่ฮะพี่ฮะผมอยากเติมเกม Black Clover M ครับ
งั้นผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลย www.cleverpaygame.com เติม Black Clover M วันนี้ใช้เพียง AID และรับส่วนลดแบบจัดหนักจัดเต็ม พร้อมโปรโมชั่น Clever Coin แต่ยังไม่หมดใส่โค้ด DINO ได้รับส่วนลดเพิ่มไปอีก แล้วตอนนี้ทาง Clever Pay มีกิจกรรม ฉลอง 100,000 ไลค์ลุ้นรับของรางวัลแบบเบิ่มๆ สามารถร่วมสนุกได้ที่เพจ Facebook Clever Pay
ว้าว ของโคตรดี
เปย์คุ้ม เปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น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 เมโคด้วย โอเคครับ ก็มาที่กิจกรรมแรกเลยนะครับผมที่อัปเดตเข้ามานะครับ จะเป็นกิจกรรมปิกนิกนะครับผมก็ทำ quest ครับนี่นะครับ quest ต่างๆนะครับผมแล้วก็เอามาผสมเป็นของครับแล้วก็ส่งให้ NPC นะครับผมก็อารมณ์เหมือนตอนทำเบนโตะเลยนะครับผมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยใส่ผิดหรือเปล่านะครับว่าเป็นกิจกรรมทำเบนโตะนะก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะถูกอยู่แล้วนะครับหรือว่ามันก็เกมอาจจะลืมนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็ต่อไปจะเป็นสิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับผมเป็นอย่างที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของบทใหม่นะครับผมก็อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับจะเป็นบทที่10นะครับถ้าผ่านในเรื่องนะครับผมก็จะได้ในส่วนของเพชรนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับในบท10นะครับแล้วก็มีพิชิตด่านนะครับก็เพิ่มเข้ามาเหมือนกันนะครับก็รอบนี้จะได้5ตั๋วนะครับผมก็เก็บไว้ให้เจมเมเลโอนาได้นะครับในส่วนต่อไปที่อัปเดตเข้ามานะครับผมจะเป็นในส่วนของหอคอยเกียรติยศครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับหอคอยเกียรติยศนะครับก็เล่นได้วันละ3ครั้งนะครับแล้วก็สูงสุดเนี่ยคือชั้นที่15นะครับผมก็อารมณ์การเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับรวมถึงเรื่องหน่วงด้วยนะก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับก็ยังหน่วงเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับอัปเดตนี้นะครับผมก็ไม่รู้เขาจะแก้เมื่อไหร่นะครับในส่วนต่อไปนะครับผมที่อัปเดตเข้ามานะครับจะเป็นในส่วนของ dungeon ใหม่นะครับก็จะเป็น dungeon ระดับสูงนะครับผมก็ dungeon นี้นะครับอัพในส่วนของเซตอุปกรณ์เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมก็จะมีทั้งหมด3เซตนะครับก็ที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจเนี่ยจะเป็นในส่วนของเซตนี้นะครับที่ให้โอกาส 35% นะครับในการให้ผล buff SP นะครับผมก็ dungeon ใหม่นะครับก็สามารถลงได้วันละ3ครั้งนะครับผมแล้วก็ในแต่ละด่านเนี่ยนะครับถ้าเราผ่านเนี่ยนะครับจะได้สุ่มในนี้นะครับ1ชิ้นนะครับผมได้แค่ชิ้นเดียวนะครับแล้วก็อุปกรณ์ใหม่นะครับสามารถฟาร์มได้ใน dungeon ทั่วไปด้วยนะครับผมก็จะลงในทุกด่านเลยนะครับผมไม่ว่าสีแดงสีน้ำเงินหรือสีเขียวนะครับแล้วก็จะอยู่ในด่านที่ 13 ถึง 15 นะครับผมสำหรับอุปกรณ์ใหม่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ dungeon ขั้นสูงนะครับแล้วก็อุปกรณ์ใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับก็อัปเดตต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของ Arena แบบ real time ครับก็อัปเดตต่อไปนะครับจะเป็น อัปเดตของ Arena แบบ Real Time ครับก็ Arena แบบ Real Time เนี่ยนะครับผมจะมีอยู่ 2 รูปแบบครับ มีรูปแบบแบบเล่น 1-1 กับแบบผู้ชมครับผม ก็โหมดผู้ชมเนี่ยถ้าให้นึกออกแบบง่ายๆเลย ก็จะเหมือนทางด้านของที่จัดแข่งไปครับ ก็เป็นการดูคน 2 คนเขา PVP กันอะไรประมาณนี้ครับผม และในส่วนของ PVP 1-1 เนี่ยนะครับ ก็ที่อัปเดตเข้ามาจะมีแบบโหมดทั่วไปเลยนะครับ ก็เหมือนเราจัดทีมไปชนกันเนาะ ก็จะเป็นแบบเดิมเลยนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับผมจะเป็นในส่วนของเลือกและแบนครับ ก็โหมดเลือกและแบนเนี่ยนะครับผมจะเป็นการเลือกตัวห้ามซ้ำกันครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันเนาะว่าการเล่นเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับผมสำหรับโหมดนี้นะครับ โอเคผมก็จะกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอก AD ครับผมของคนที่เราอยากจะเจอด้วยครับผม อยากวัดเชิงอะไรเงี้ยครับ กดเชิญไปนะครับผม แล้วก็กดพร้อมไปครับ จะไปเลือกตัวในด้านข้างในครับ โอเคครับผมก็มาอยู่ในส่วนของหน้าเลือกตัวละครแล้วนะครับ ก็เราก็จะเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะเล่นตัวไหนนะครับ แต่ต้องเป็นตัวที่เรามีนะครับผม ก็ผมก็จะเลือกไปนะครับ แล้วฝ่ายตรงข้ามก็ไม่สามารถเลือกแอตตาได้นะครับผมนี่ครับ อย่างผมก็ไม่สามารถเลือกวานเนซ่าได้นะครับผม ก็ในส่วนของ First Pick นะครับผมจะเป็นการสุ่มนะครับ ไม่เกี่ยวกับคนที่เชิญนะครับผม ก็ Arena แบบ Real Time เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเป็นแบบ beta อยู่นะครับผม ก็จะอยู่ในช่วงทดลองนะครับผม แต่ถ้าอนาคตเนี่ยมีแบบที่เป็นเก็บ rank เนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยทำอุปกรณ์ไว้ 2 ชุดนะครับผม หรือทำไว้หลาย ๆ ชิ้นก็ได้ครับ เอาไว้ใส่ให้กับตัวอื่นๆนะครับผมก็ จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ Arena แบบ Real Time นะครับผม แล้วก็อัปเดตต่อไปนะครับผมจะเป็นส่วนของตู้กาชาครับ ก็จะเป็นตู้กาชาซีซั่นที่ 6 นะครับผม ก็อัปเดตเข้ามา 3 ตู้ครับ มีตู้อัปเดตตัวละครนะครับผม อัปเดตการ์ดแล้วก็ตู้ step ครับ แล้วก็ที่อัปเดตเข้ามาอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตู้กาชานะครับก็จะเป็นตู้กาชาของอัญเชิญอุปกรณ์ครับ ก็ไม่รู้ว่าเจมคิดอะไรอยู่นะ ก็อัปเดตเข้ามานะผม ก็จะเป็นการเปิดกาชาเพื่อลุ้นในส่วนของอุปกรณ์นะครับผม ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่มีในเกมครับยกเว้นเซตใหม่ที่อัปเดตเข้ามาครับผม ก็เริ่มตั้งแต่ SSR จนถึง LR เลยนะครับ ก็จะมีตู้ธรรมดาครับผม แล้วก็ตู้ step ครับ ก็ถ้าใครเหลือเนี่ยก็สามารถเปิดได้นะผม แต่ผมแนะนำว่าจะไปเปิดเลยครับจริงๆนะครับผม ก็ในส่วนอัปเดตต่อไปนะครับผมก็ได้รับแล้วนะครับผมสำหรับรางวัลโถมภาพลวงตานะครับผมที่จะเป็นหินรีออฟนะครับแบบ epic นะครับผมก็สามารถล็อกได้ 2 ค่าครับตรงนี้ก็ได้กันแล้วนะครับผม 20 ชิ้นนะครับแล้วก็เลือกประดับนะครับผม LR 2 ชิ้นนะครับก็ได้รับกันแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับก็แอดมินให้เรียบร้อยนะครับผมก็จะกดรับเลยนะครับผมส่วนอัปเดตสุดท้ายครับผมที่อัปเดตเข้ามานะครับผมในวันนี้ก็จะมีในส่วนของเพื่อนคนโปรดครับก็อารมณ์เหมือนแปะ bookmark ครับผมอย่างผมกดตรงนี้นะครับ นี่ก็จะไปอยู่ด้านบนนะครับ สามารถทำให้หาได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็อัปเดตเข้ามา ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตใหม่ที่เข้ามานะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละบ๊ายบาย